คุณนะอู้ยพี่น้องได้หลายแฮงค่ะทั้งหน่อย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับช่องฝากธง Channel คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงค่ะฮอดฤดูกาลแล้วค่ะพี่น้อง ถึงเวลา ออกล่ามดแดงออกล่าไข่มดแดงแล้วค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ
จังไร
ต้นเงี้ยวค่ะพี่น้อง ต้นมะเงี้ยวที่เราเคยมาเก็บไปเนาะค่ะท้ายคลิปเก็บไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
จังไรเอานะคนห้างของไง
ห้างมดแดงหลายค่ะพี่น้องที่นี่ แต่ว่าอยู่สูงค่ะ
แม่คุณย่ามาคนยกกไปย่อมแมงค่ะคือบอกสาวนั่นมาให้นั่งเลย
พอแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ต้นเงี้ยวอืมมีแต่ห่างๆค่ะพี่น้อง บ่ได้ค่ะ
นี่ถึงมาสวะไข่ของไข่เนาะ
อุปกรณ์เฮาก็มีไม้สาวนี่แหละค่ะพี่น้อง กับกระต่าค่ะ แหย่เข้าไปกลางรังเลยค่ะพี่น้อง มันก็สิค่อยๆไข่ก็สิค่อยๆออกค่ะพี่น้อง เหี่ยลง เข้ากระต่าบ้าง ออกกระต่าบ้างก็ช่างมันเนาะค่ะพี่น้อง ได้ได้แหน่เหี่ยแหน่ก็ช่างมันค่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง ออกจากกระต่าก็มีค่ะ
ตอนนั้นเวลาเฮามานี่มดแดงกัดกัน
มีไข่อยู่ค่ะรังนี่ แต่ว่ามันรังน้อยเนาะค่ะ อาจจะบ่ได้หลาย ฝนก็เพิ่งตกเทื่อเดียวหนึ่งค่ะพี่น้อง ถ้าฝนดี มันจั่งสิหลายค่ะมดแดงค่ะ บ่ทันเบิดเดะค่ะพี่น้อง ใช้เวลาจักหน่อยแล้วก็ต้องทนกับถูกมดกัดพร้อมค่ะพี่น้องกินยากลำบากค่ะ
นี่นะเขาบอกว่าโลละสองร้อยสามร้อย
โลโลละแพงก็เป็นตาซื้อกินอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> มันหายากค่ะ
ว่าอันทางในป่าบ่มี
นี่อยู่ ไปว่าบางกัน
มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง โอ้ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะพี่น้อง
ไปใช้หรอกไม่จันมาไหม
เคาะมดออกก่อนค่ะ มด <laughs> มดกัดพร้อมนะคะ แดดร้อนๆนี่แฮ่งมักเลยค่ะ มดแฮ่งมักค่ะพี่น้อง กัดเราได้สบายเลยค่ะ
ดำเลยไม่กัน ว่าใครดีย้อนนี่นะห้างหนึ่งค่ะ ได้ได้ อันนั้นก็สิไข่เดี๋ยว
มีฮังอีกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
กัดหู เอาหู
อันนี้มือโปรเพิ่นค่ะ เพิ่นจะเทลงคูแล้วค่ะ นี่ <laughs> แผนกเทค่ะนี่แผนกนี่แผนกบ่ย้านมดค่ะ
บ่อยาก
<laughs> นี่ค่ะพี่น้องผลงานของเฮานะคะ โอ้ยมดเต็มเลยค่ะพี่น้องคุณนะ
มันไข่ดิ ถ้าไปหาไสวะ อันมองพวกย่างหน้าเพราะยังร่างสีเป็นยังซั่นบ่มีบ่
เอาเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งห้างต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะห้างนี้ก็ได้ไปซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง
มีท้องว่างมีบ่
ไปค่ะพี่น้อง ย่างหาต่อไปค่ะ
นี่ในห้องท้องว่างนี่มีบ่เบิ่งกันเด้อ
เบิ่งก่อนค่ะพี่น้องว่ามีฮังบ่ ไปหาฮังมันก่อนค่ะพี่น้อง มีว่าซั่นค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งค่ะ
ห้างห้างมดแดงตัวนั้น แม่นบ่ฮะ ห้างเก่าห้างใหม่มันน่ะ แล้วมันก็มีหมดตัวตัวนั้นนี่ฮะ
โอ้ยทางไงเด้อนี่พี่น้อง
คิดแต่ว่าห้างน้อยมันฮะ
โอ้ยได้แจ็คพอตแล้วจ้า
<laughs> แม่บอกว่าฮังใหญ่มากค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันค่ะ
เต็มตาสิเต็มงวดนี่ละ โอ้ย
โอ้พุ่นน่ะฮังใหญ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่น้อพี่น้องเห็นบ่น้อนี่เนาะ มันบังไม้ค่ะ
โอ้ยบ่ไข่ บ่ไข่เห็นบ่
บ่ไข่ซ้ำค่ะพี่น้อง
บ่ไข่บ่ไข่บ่ไข่ ต้นนั่นเนาะ
ฟ้าวค่ะ ฮังใหญ่แต่ว่าบ่ไข่ค่ะพี่น้อง ถ้ามันเฮ็ดใหม่ มันสิบ่ทันได้ไข่เนาะค่ะพี่น้อง ต้องเป็นฮังเก่าจักหน่อยค่ะ หลังจากที่เราฟ้าวฮังหันไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งฮังใหม่ค่ะบาดนี้ น้อยๆเด้อค่ะพี่น้องสิมีบ่บุ
อืม
คือบ่มีหยังอีกแล้วค่ะ ฟ้าวอีกแล้วค่ะพี่น้อง
บ่มีตัว
อ้าว มีอยู่ค่ะ แต่ว่าออกนอกกระต้าหมดแล้วค่ะ <laughs> พุ่นเด้แม่หัง
โอ้ยออกหมดแล้วมันบ่มันเรื่องที่มันเนาะ
ไม่บ่ นั่นแหมหมู่นั่นเป็นไดคือมันหังใหม่
หั่งไหมหั่งไหม
หังใหม่บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องบ่มี พ้อแหล่งใหม่แล้วค่ะพี่น้อง
แม่งนี่ยังยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะ
ยิ่งใหญ่แต่ว่ามาบัดใดฟ้าวบัดนั้นค่ะ <laughs> แต่เบิ่งพี่น้องมันสิฟ้าวอีกบ่ค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้มีค่ะพี่น้องมีอยู่มีอยู่ มีอยู่ค่ะหังนี่ เห็นแล้วค่ะ อยากมาแย่นำบ่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ย
เอานี่หาหาสาวมาชั่วให้ข่อยได้นะ
ได้การเลยค่ะหังนี่ ผ่านค่ะผ่าน โอ้บ่ทันได้หมดเด้อแม่
เนี่ยชอบ
โอ้โอ้ตายแล้ว <laughs> หมดหมดส่งมาหาผู้ชายแล้วเด้ค่ะพี่น้อง
อืม
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เล่นกับมดค่ะ
ค่อยๆมันน่าจะได้ มันลง
ใจร้อนบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง แหย่ไข่มดแดงต้องใจเย็นๆค่ะ ถึงแม้ว่าสิถูกมันกัดก็ตามค่ะ <laughs> ต้องอดทนค่ะพี่น้อง
พอทหาร
<laughs>
ทหารอดทน
นี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นถึงขายโลละสองร้อยสามร้อยเนาะค่ะมันหายากค่ะ
อ๋อ
ทนแดด แล้วก็ต้องมาทนมดกัดอีกค่ะพี่น้อง
อ๋อนู่นนี่
โอ้ยพี่น้องมีแต่หังอันหังนี่มีแต่ไข่ใหญ่ๆค่ะเหี่ยวออกเต็มอยู่ค่ะ ปกเป๊กปกเป๊กอยู่ค่ะพี่น้อง
มันบ่แม่นอันนั้นเนาะ
ถ้าใจอยากได้แบบว่าอั่นปากใหญ่ๆส่ำกะละมังพู้นค่ะพี่น้อง <laughs> มันจั่งสิเก็บได้เบิด
เอาเบิ่งมันได้หลายบ่ได้บ่อยู่
เบิ่งมาชมนำกันค่ะ โอ้ได้อยู่ค่ะพี่น้องนี่ได้อยู่ได้อยู่
ได้บ่ลูก บ่แล้วมามาหัวหน้า
มีโตซอยค่ะพี่น้องบัดนี้ ผู้ ผู้หนึ่งอันซัวให้ค่ะ
เดี๋ยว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 โอ้เขาฟ้ามันตรงแล้วหัวหน้า
โอ้โอ้โอ้ขอให้มันเข้ากระตาเนาะค่ะ มันสิเหี่ย <laughs> หญ้ามันออกหญ้ามันบ่เข้ากระตา ขึ้นฮอดบ้านบ่น้อนี่เนาะพี่น้องผู้อยู่ทางแดนไกลเนาะค่ะนี่ล่ะวิถีชีวิต
มาทั่วข้างหัวหน้า
ของคนบ้านนอกเราค่ะพี่น้อง
เร็ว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 
พู้นน่ะ <laughs> ย่างย่างพาหมดไปเลยเนาะค่ะบ่ได้ย้านโอ๊ะ <laughs> ผู้พากย์ก็ถูกมดกัดแล้วค่ะบาดนี้ <laughs> นะคะพี่น้องเอ้ย
ลงมาละเบิดและบ่
จังว่าที่หรอมันก็จักอยู่
<laughs> ถูกมดกัดก็พ้องกันค่ะ
เอาไปยังไหน
เอาเอ้ยได้หลายอยู่ค่ะพี่น้องหมานอยู่ค่ะหังนี่
ห้างทั้งทั้งห้างสิตัวอีกแล้วเนาะ
ผ่านค่ะผ่าน มีมีอีกบ่โอ้ยวุ่นค่ะพี่น้อง อีกตั้งว่าสองสามหังเออ โอ้ย <laughs>
มีบ่เท่าทางน่ะ
มีอีกค่ะพี่น้อง โอ้ย หมดหลายแฮงค่ะ
มีฟ้องใส่ไม้สวยน้อยๆไปซ้อซ้อซ้อ
อือฮึ มันมาอยู่ใหม่บ่เหรอ
บ่มีไข่ว่าซั่นค่ะพี่น้องหังนี่
บ่มีดอกจังซี่
เออเออ
เอ้า มันสิเหี่ยก่อน
มันมาอยู่ใหม่ค่ะ
ไปตั้งแดดเลยไปตั้งแดด
ไปค่ะพี่น้อง เป็นหยังก็ต้องมาตั้งแดดเนี่ย
อืมโอ้ยยากอะให้มันแดดตายอยู่แดดเนาะ
อันนี้เป็นหยังก็ต้องใส่น้ำไปพร้อมเนี่ย
ใส่มันก็ตาย
มันยังตายเนาะค่ะพี่น้องคู่เราก็ต้องใส่น้ำหรือว่าบางคนใส่แป้งเนาะค่ะพี่น้องแป้งมันเฮ็ดให้มดอันตายมันสิบ่แพร่อีกค่ะพี่น้อง
มดแดงจังบ่ขึ้น
ปีใหม่มาบ่ได้กิน
น้ำนี่มันก็สิแค่ประมาณสลบแล้วค่ะพี่น้อง
ต้องละไว้มีอยู่เฒ่า
นี่ค่ะของเก่า ที่ไปแหย่มาได้
เอามาเบิ่งขั้นตอนคันแท้
ไปเบิ่งของใหม่ค่ะบาดนี้ พู้นน่ะอู้ยพี่น้องได้หลายแฮงค่ะทั้งน้อยๆ เอ้ยฟ้าวแล่นหนีค่ะบาดนี้
ค่ะ นี่ก็เป็นผลงานที่ได้มื้อนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอามาแบ่งกันกับย่าพร้อมค่ะพี่น้อง ไปนำกันก็ต้องแบ่งกันกินเนาะค่ะ นอกจากได้ความม่วนแล้วเราก็ได้กินพร้อมค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คลิปของเราแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ช่องฝากธงค่ะ ฝากธง Channel อย่าลืมติดตามเด้อค่ะ